สวัสดีครับ มาพบกับช่อง macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม linerangers นะครับผมอ่ะเมื่อวานนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการเปิดแพ็กเกจ Ranger ปีใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะใครยังไม่ดูสามารถไปย้อนดูกันได้ครับว่าผมเปิดได้ตัวอะไรกันนะครับผมอ่ะเป็นไปดังตามคาดหวังหรือเปล่านะครับก็ถือว่าน่าจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูคลิปกันได้ครับส่วนในวันนี้นะครับผมก็มาเปิดกันต่อครับสำหรับแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่นะครับซึ่งจะมีให้สุ่มทั้งหมด สิบเก้า ชิ้นด้วยกันนะผมอ่ะก็ตามนี้เลยครับเซตเล่นน้ำหน้าร้อนที่มาในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนที่เจ็ดนั่นเองครับผมสามชิ้นนะครับเซตจันทราที่มาในเดือนที่เก้านะผมทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันแล้วก็เซตเกียร์คริสต์มาสที่เพิ่งผ่านมาในเดือนธันวาคมอีกสามชิ้นนะครับผมรวมแล้วก็เป็นสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็บวกอุปกรณ์รีโอนาร์ดอีกทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะครับรวมทั้งหมดเป็นสิบเก้าชิ้นด้วยกันนะครับเกียร์ที่ดีที่เราต้องการจะได้ผมเป็นทางด้านของเกียร์ห่วงยางเป็ดครับหนึ่งชิ้นจากเซตเล่นน้ำหน้าร้อนนะครับผมหรือว่าเซตอุปกรณ์ชมจันทร์นะผมเป็นเกียร์ร่มหรือว่าเกียร์สร้อยจันทรานั่นเองครับสองชิ้นนะครับจากเกียร์ชมจันทร์นั่นเองส่วนทางด้านของอุปกรณ์คริสต์มาสนะผมผมต้องการเป็นกำไรคริสต์มาสชิ้นเดียวครับก็ตอนนี้ก็รวมไปทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วครับที่ดีส่วนอุปกรณ์เรียวนาดนั้นถ้ามาขอให้เป็นเกียร์อาวุธหนึ่งในสามชิ้นนี้เท่านั้นนะผมชิ้นอื่นผมไม่ต้องการสักเท่าไหร่แล้วนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีไม่ออกเกียร์เรียวนาดจะดีมากกว่านะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่กันดีกว่าครับว่าจะเป็นไปตามที่ผมคาดหวังหรือเปล่านะผมได้ห่วงยางเป็ดได้สร้อยจันทราได้ร่มจันทราหรือว่าได้เกียร์กำไรคริสต์มาสมาหรือเปล่าผมสี่ชิ้นจากทั้งหมดสิบเก้าชิ้นด้วยกันครับสี่ในสิบเก้านะครับผมอ่ะมารอลุ้นพร้อมกันดีกว่าครับไปครับไปลุยพร้อมกันเลย มาครับที่แพ็กเกจนะครับผมทางด้านของอุปกรณ์ปีใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่นี้ครับนอกจากมีเกียร์ให้ลุ้นแล้วนะครับการันตีเจ็ดดาวแน่ๆหนึ่งชิ้นในกลุ่มทั้งหมดที่ผมเคยเล่าไปเมื่อตะกี้นี้นะครับผมอ่ะยังมีทางด้านของรูบี้อีกหนึ่งร้อยชิ้นด้วยกันนะครับแถมทางด้านของเขี้ยวมังกรอีกห้าสิบอันนะครับผมอ่ะก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรครับส่วนขีบกล่องอื่นๆนี่จะเป็นเกียร์ฟรีปกติผมก็ไม่ได้ต้องสนใจอะไรมากนะครับผมอ่ะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกล่องนี้พร้อมกันเลยนะครับว่ากล่องนี้นั้นจะให้เกียร์อะไรเรานะครับผมหนึ่งในสิบเก้าชิ้นว่าจะอะไรออกนั่นเองนะครับผมมาลุยไปพร้อมกันเลยครับมาครับผมกดเลยนะครับผมฮึบรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมฮึบอ่าให้มันดิ้นสักหน่อยนึงนะครับผม
A few moments later.
ดิ้นรอบนี้ไปเลยละกัน ฮึบโอ้โหน้ำน้ำตาร้อนโอ้โหสุดเกลือไปเลยครับผม โอ้โห ชิ้นที่ไม่ต้องการมากที่สุดด้วยนะครับผมโอ้โหผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าได้ชิ้นนี้นี่คือย่อยทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับผม โอ้โหไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรดีครับชิ้นนี้โอ้โหกำหมัดสุดๆเลยครับให้เกียร์กบยังดีกว่าให้ชิ้นนี้เลยนะครับผมโอ้โหชิ้นนี้คือเอามาฆ่ากันเลยดีกว่านะครับผมให้ฟรีผมยังไม่เอาเลยนะครับชิ้นนี้ไม่อยากได้ที่สุดเลยครับในทั้งหมดสิบเก้าชิ้นชิ้นนี้ห่วยที่สุดเลยนะครับผมผมบอกได้เลยว่าชิ้นนี้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับเป็นชิ้นเดียวในทั้งหมดสิบเก้าชิ้นที่เกลือที่สุดแล้วนะครับผมถือว่ารอบนี้เกลือมากครับผมโอ้โห ออกชิ้นนี้มาคือเกลือสุดๆไปเลยนะครับผมทุกทีก็ได้แต่เกียร์กบอยู่แล้วก็เกลือมากพออยู่แล้วครับตอนนี้ได้เกียร์ชิ้นนี้นี่เกลือหนักกว่าเก่าครับห่วยแตกที่สุดในสิบเก้าชิ้นเลยครับผมโอ้โหไม่ไหวจริงครับรับไม่ได้ครับผมชิ้นนี้ต้องย่อยทิ้งอย่างเดียวแล้วครับผมโอ้ไม่ไหวครับกำหมัดเลยครับผมอือหือเจอแบบนี้ไปไป พี วี พี ต่อกันเลยครับผมเสียอารมณ์ครับเจอแบบนี้ นะครับหาทีมตีกันเลยครับผมโอ้โหไม่สนใจครับได้เกียร์อะไรมากันเนี่ยโอ้โหอย่าได้เลยดีกว่านะครับผมอย่างน้อยก็ถือว่าเราได้รูบี้ฟรีมานะผมกับเขี้ยวจากการย่อยเกียร์จากดาวชิ้นนี้ทิ้งไปละกันนะครับผมอ่ะก็ยังดีครับถือว่าได้เขี้ยวมาเพิ่มนะครับผมอ่ะมาลุยกันครับ ปล่อยมันไปครับลืมลืมมันไปครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดเกียร์ปีใหม่อีกห้ารอบด้วยกันครับผมจนถึงการันตีสิบห้าครั้งนั่นเองครับก็เปิดให้สุดนะครับผมหวังว่าจะมีระหว่างทางออกมาอย่างน้อยๆหนึ่งชิ้นด้วยกันนะผมขอเป็นอะไรก็ได้ครับหนึ่งชิ้นจากเกียร์ปีใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งในแพ็กเกจเกียร์รอบนี้ที่มันไม่มีเกียร์ปีใหม่นั้นนะครับเพราะว่าเกียร์ปีใหม่นั้นอยู่ในด้านของกาชาอยู่แล้วนั่นเองครับเขาก็เลยไม่ใส่มาทางด้านของแพ็กเกจเพิ่มด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูช่วงเดือนมีนาครับผมว่าแพ็กเกจเกียร์นั้นจะเพิ่มเซตเกียร์ปีใหม่เข้าไปด้วยหรือเปล่าอีกทั้งหมดสามหรือสี่ชิ้นด้วยกันนะครับก็จะรวมทั้งหมดเป็นยี่สิบสองหรือยี่สิบสามชิ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวเกมนั้นจะเอาหน้ากากเสือใส่มาเพิ่มด้วยหรือเปล่านะครับผมอ่าหรือว่าจะเอาบางเซตออกไปสลับกันสุ่มนะครับผมให้มันมีโอกาสได้เพียงแค่สิบเก้าชิ้นเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ต้องรอดูตัวเกมครับว่าจะให้โอกาสเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างเกียร์กบกับเกียร์อื่นๆหรือเปล่านะครับผมก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับสายแพ็คอย่างเราๆนะครับผมสำหรับสายฟรีก็กัดฟันเติมได้ก็ดีนะผมสำหรับแพ็กเกจเซตเกียร์นั่นเองนะครับผมอ่าเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็การันตีเจ็ดดาวหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับแม้ว่าจะมีหนึ่งชิ้นที่ใช้งานไม่ได้อย่างแว่นดำน้ำชิ้นนี้นะครับผมแต่ชิ้นอื่นก็ถือว่ายังพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเกียร์กบนี่ก็ยังใช้งานทางด้านของ Guild War ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งค่าพลังชีวิตหลบ skill แล้วก็ด้าน skill ครับค่อนข้างจะครบเครื่องเลยไม่จำเป็นต้องใส่ในด้านของลดแร่ในทางด้านของ Guild War ก็ได้นะครับผมเน้นให้เลือดเยอะๆต้าน skill เยอะหลบ skill เยอะให้ความถึกมันมีมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาศัยตัวบินบินไปตีป้อมเยอะๆเท่านั้นนะครับอ่าก็เป็นเทคนิคใน Guild War เล็กๆน้อยๆแล้วครับผมที่มาแบ่งปันกันนะครับ อ่ามาครับทีมนี้ลุยกันดีกว่าครับผม จะเป็นยังไงบ้างมาดูซิ โอ้ทีมนี้นี่โหดอยู่นะครับเนี่ย จะพอไหวหรือเปล่านะครับผมฮึบฮึบฮึบยังไงซิโอ้เริ่มโดนตัดแร่แล้วนะครับ ฮึบยังไงซิไหวไหม ไหวไหม ตัดแร่ไวมากนะครับทีมนี้ถ้าทางจะมีตัวตัดแร่เยอะแล้วก็ปล่อยตัวออกมาไวนะผมไม่งั้นแล้วผมไม่โดนตัดแร่ไวมากขนาดนี้นะครับเนี่ย โอ้โหแป๊บเดียวคือโดนตัดแร่รัวๆยับยับเลยนะครับผม ยังไงซิยังไงซิ ไหวไหม ฮึบฮึบฮึบ น่าจะพอไหวอยู่นะครับผม ยันถึงหน้าป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามาครับมาครับ เรียบร้อยไปแตกไปนะครับผมอ่าชนะได้ ไม่มีปัญหานะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีเกียร์จริงๆนะผมอย่างแว่นดำน้ำเนี่ยถ้าสมมติเปิดได้มาเนี่ยก็ต้องยอมใช้ไปนะผมแต่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยนะครับชิ้นนี้ผมว่าไปใช้กระเป๋าออก skill ยังจะดีมากกว่าเยอะเลยนะครับผมอ่าเพราะว่าค่า status เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันไม่สมควรใส่กับสายไหวพริบนั่นเองนะครับผมอ่าอย่างค่าหลบหลีกเนี่ยมันเหมาะกับสำหรับตัวชนเท่านั้นนะครับผมไม่ควรใส่ให้ตัวไหวพริบเลยนะครับอ่าส่วนค่าใช้ skill กับเพิ่มระยะยืนนี่ก็ยังถือว่ารับได้อยู่ครับโอเคอยู่นะครับผมแต่ว่ามันไม่มีทางด้านของหลบ skill เนี่ยใส่เป็น option ที่สี่ไปก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า option ที่สี่หลบ skill เนี่ยจะมีค่าเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมสำหรับค่า option ที่สี่ของหลบ skill นะครับผมสูงสุดแล้วเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มันไม่บวกกันแล้วไม่ถึงหนึ่งร้อยนั่นเองครับเมื่อใส่รวมกับค่าช่องกลางนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ทำให้ใส่เกียร์ใช้ยากสักนิดนึงนะครับผมผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยบอกว่าย่อยทิ้งไปดีกว่านะผมไม่ก็เก็บเอาไว้ดูต่างหน้าครับเผื่อในอนาคตจะมี Ranger ตัวไหนที่น่าใส่ได้ให้มันได้นะครับผมอ่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสายไหวพริบก็ได้ครับเอาไปใส่สายพลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีค่าหลบ skill ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับประยุกต์ใช้กับทางด้านของสายอื่นจะดีกว่าครับไม่ควรใส่สายไหวพริบเลยนะครับผมเพราะว่าค่าหลบหลีกนั้นไม่จำเป็นเลยครับมันยืนไกลอยู่แล้วครับผมการตีธรรมดาตี cri มาไม่ถึงมันอยู่แล้วนะผมฉะนั้นแล้วใส่ค่าหลบหลีกไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเหมือนเป็นค่าที่มาให้ฟรีๆนะครับผมเป็นเกียร์กะโหลกกะลานะครับผมชิ้นนี้คล้ายๆกับตัวของแหวนเลียวนาที่แจกมาในรอบ เจ็ดจุดห้า ปีที่ผ่านมานั่นเองนะผมเป็นเกียร์ที่ใช้งานไม่ได้จริงนะครับผมอย่างค่า cri เนี่ยสายพลังมันไม่ cri อยู่แล้วนะผมเวลาตีนะครับอ่าฉะนั้นแล้วก็เหมือนให้มาฟรีหนึ่งค่าครับผมเอาไปใช้อย่างอื่นอะไรไม่ได้นะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีค่าหลบ skill แล้วก็ใช้ skill มาให้ผมเอาไปประยุกต์ใช้กับสายอื่นได้ก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นสายว่องไวหรือสายไหวพริบนะครับผมอ่าก็ถือว่าเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นจะดีกว่าผมถ้าเอามาใช้โดยตรงก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเอาก็ได้นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้โอ้โหกำหมัดเลยครับเจอแบบนี้โอ้โหห่วยแตกที่สุดครับตั้งแต่เคยได้เกียร์มานะผมรอบนี้แย่มากที่สุดเลยครับใช้งานอะไรไม่ได้จริงเลยครับเกียร์ชิ้นนี้แย่มากครับผมจากไปด้วยความแย่ๆไปแล้วกันครับใครที่เปิดสุ่มเกียร์ก็ขอให้ได้ตามที่หวังนะผมไม่ได้ความเกลือแบบของผมนะครับผมดูของผมเป็นอุทาหรณ์ไปแล้วก็รับชมความสนุกไปละกันนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย